มาฟังข่าวล่าสุดจากห้วงอวกาศกันหน่อย ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังตื่นเต้นสุดๆ กับดาวเคราะห์นอกระบบที่มีชื่อว่า K สอง สิบแปด บี ซึ่งอยู่ไกลจากโลกเราไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีแสงเองนะ เจ้าดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกเราพอสมควร แถมยังโคจรรอบดาวฤกษ์แคระแดงในตำแหน่งที่น้ำน่าจะมีสถานะเป็นของเหลวได้ด้วยต่างจากดาวอื่นที่อาจจะเป็นน้ำแข็ง นั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นดาวเคราะห์ที่มีมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียว ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บตะไวของเรา ได้ส่องไปสำรวจชั้นบรรยากาศของ K สอง สิบแปด บี แล้วก็ตรวจพบสารเคมีบางอย่างที่น่าสงสัยสุดๆ นั่นก็คือดิเมทิลซัลไฟด์และดิเมทิลดิซัลไฟด์ซึ่งบนโลกของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้าสารพวกนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพวกจุลินทรีย์เล็กๆ ในทะเลนะสิ ด้วยเหตุนี้ นักวิทยาศาสตร์เลยมองว่า K สอง สิบแปด บี เนี่ย อาจจะเป็นดาวเคราะห์ประเภทที่เรียกว่า Hycean คือมีทั้งมหาสมุทรที่เป็นของเหลวและชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจน ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่อาจจะเอื้อต่อการมีชีวิตก็เป็นได้ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นสัญญาณที่น่าตื่นเต้นมากๆ แต่ทุกคนก็ยังต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมกันอีกเยอะเลย เพื่อที่จะยืนยันว่าสารเคมีที่ตรวจพบนั้นมาจากสิ่งมีชีวิตจริงๆ ไม่ใช่กระบวนการทางเคมีอื่นๆ ที่เรายังไม่รู้จัก เอาเป็นว่าตอนนี้ K สอง สิบแปด บี กลายเป็นดาวเด่นในวงการการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกไปแล้วล่ะ ต้องตามดูกันต่อไปว่าเราจะได้ยินข่าวดีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้อีกบ้าง วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆจากช่องเรารู้ยัง ขอบคุณค่ะ